ถ้าคุณได้ยินเสียงหายใจของใครบางคน ทั้งที่คุณอยู่ลำพังในบ้านไม้เก่า คุณจะทำอย่างไร คืนนี้ผมจะพาคุณเข้าไปในบ้านหลังนั้น บ้านที่ไม่มีใครอยู่ แต่กลับเต็มไปด้วยเงาที่รอให้คุณมองกลับไป ลมยามค่ำพัดลอดช่องฝาไม้ พาเสียงหวีดหวิวแผ่วเบาเข้ามาในห้อง แสงตะเกียงสั่นไหว ทาบเงายาวบนพื้นไม้เก่า ผมก้าวเข้าไปในบ้าน สัมผัสกลิ่นอับชื้นที่ลอยค้างในอากาศ ความเงียบหนาทึบ เหมือนกำลังฟังการเคลื่อนไหวของผมทุกฝีก้าว พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียด แต่ไม่มีเสียงตอบรับจากใครอื่น ผมยกมือแตะราวบันได รู้สึกถึงความเย็นจนปลายนิ้วชา ลมหายใจของผมดังชัด เหมือนก้องสะท้อนอยู่ในตัวบ้านทั้งหลัง สายลมอีกระลอกพัดผ่าน พาเสียงกระซิบเบาเหมือนคนพูดใกล้หู ผมชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจน กลิ่นไม้ไม่จางๆลอยมาตามลม ทั้งที่ในบ้านไม่มีเตาไฟใดๆ เงาร่างบางอย่างเคลื่อนไหวตรงปลายระเบียง รวดเร็วเกินกว่าจะมองตามทัน ผมเพ่งมองไปในความมืด แต่สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่าอันวูบไหว เสียงฝีเท้าชัดเจนดังขึ้นจากชั้นบน ทั้งที่ผมรู้ว่ามีเพียงผมคนเดียวในบ้านหลังนี้ ผมสูดลมหายใจเข้าลึก ตัดสินใจก้าวขึ้นไปทีละขั้น ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาจากพื้น เหมือนมีบางอย่างรออยู่ข้างบน ประตูห้องสุดท้ายเปิดแง้ม ไหวตามแรงลมที่ไม่ควรจะมี ผมเอื้อมมือไปผลักประตู แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะบานไม้ เสียงหายใจแผ่วสั้นของใครบางคนดังขึ้นจากในห้อง และในเงามืดนั้น มีบางอย่างกำลังก้าวออกมาอย่างช้าๆเงามืดค่อยๆเคลื่อนออกจากขอบประตู เหมือนควันดำกำลังก่อตัวเป็นรูปร่าง ผมยืนนิ่ง แขนขาเกร็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นไม้ แสงตะเกียงจากชั้นล่างสาดส่องขึ้นมาเพียงริบหรี่ ทำให้ผมมองเห็นเพียงโครงร่างสลัว ที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงหายใจนั้นชัดเจน สั้น หนัก และเต็มไปด้วยความทรมาน ผมกลืนน้ำลาย รู้สึกถึงรสขมแปลกๆติดคอ เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มเน่าเสีย เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าประตู ร่างสูงแปลกตาเอียงศีรษะ เหมือนกำลังมองผมด้วยความสนใจ ความมืดปกคลุมมันจนผมไม่อาจเห็นใบหน้า มีเพียงดวงตาที่เหมือนไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ สะท้อนแสงริบหรี่เหมือนถ่านไฟใกล้ดับ ผมถอยหลังหนึ่งก้าว พื้นไม้ใต้เท้าดังเอียด เสียงนั้นเหมือนสัญญาณ เงาร่างตรงหน้าสะดุ้งเบาๆ ก่อนจะเร่งฝีเท้าพุ่งเข้ามาทางผมเร็วเกินกว่าจะตั้งตัว ผมหมุนตัวหนี วิ่งลงบันไดโดยที่หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรุนแรง จนผิวหนังแสบเหมือนถูกน้ำแข็งกัด เสียงฝีเท้าของมันดังตามมาชัดเจน หนักหน่วง รวดเร็ว แต่ไม่เหมือนเสียงของเท้าคน เป็นเหมือนเสียงเล็บยาวครูดไปบนพื้นไม้ ผมก้าวพลาดหนึ่งครั้ง เกือบล้มคว่ำกลางบันได แต่รีบคว้าราวไว้ได้ทัน กลิ่นไม้ไหม้ที่ลอยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เข้มข้นจนแสบจมูก เหมือนไฟลามไปทั่วบ้านโดยที่ไม่มีเปลวไฟให้เห็น เมื่อเท้าสัมผัสพื้นชั้นล่าง ผมตรงดิ่งไปยังประตูหน้า แต่บานประตูที่เคยเปิดอยู่เล็กน้อยตอนผมเข้ามา ตอนนี้ปิดสนิท เหมือนไม่เคยถูกแตะต้องมาก่อน ผมจับลูกบิด หมุนแรงเท่าไรก็ไม่ขยับ ทั้งที่ตอนเข้ามามันหลวมจนแทบหลุดออกมา เสียงหายใจของมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อบอวลอยู่ด้านหลัง เหมือนกำลังขยายใหญ่รอบตัวผม ผมรวบรวมแรงทั้งหมด ผลักประตูด้วยหัวไหล่เต็มแรง ไม้ทั้งบานสั่นสะเทือน แต่ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เงาดำทอดยาวบนพื้น ยาวขึ้น ใกล้ขึ้น จนแทบมาถึงปลายเท้าของผม ผมหมุนตัวกลับ เงาร่างนั้นยืนอยู่กลางโถง ใต้แสงตะเกียงที่สั่นไหวแรงกว่าก่อนหน้า คราวนี้ผมมองเห็นมันชัดขึ้น ผิวของมันซีดจนเหมือนไร้เลือด ร่างผอมยาวผิดรูป เหมือนกระดูกถูกบิดเกินความเป็นมนุษย์ รอยยิ้มกว้างบนใบหน้า เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีริมฝีปาก เหมือนผิวถูกฉีกออกเผยให้เห็นฟันเรียงแหลมคม มันยกศีรษะขึ้นช้าๆ ดวงตาคล้ายถ่านไฟนั้นจ้องตรงมาที่ผม ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด มีเพียงความว่างเปล่าที่ลึกจนเหมือนหน้าผา ผมถอยหลังจนแผ่นหลังชนบานประตู เย็นเยียบจนเหมือนสัมผัสหิน เสียงเพดานด้านบนเริ่มดังคลืดคราด เหมือนมีหลายสิ่งตื่นขึ้นตามเงานี้ เดินลากตัวไปมาอยู่บนชั้นสอง ส่งเสียงร้องแหลมต่ำปะปนกันจนบ้านทั้งหลังสั่น เงาร่างตรงหน้าก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว พื้นไม้ใต้เท้ามันยุบลงเหมือนกำลังถูกกลืน ผมรู้สึกเหมือนอากาศถูกดึงออกจากปอด หายใจไม่ออก เหมือนมันกำลังสูบลมหายใจของผมไปทีละน้อย ในจังหวะที่ผมใกล้จะหมดแรง ประตูห้องครัวด้านข้างกระแทกเปิดออกเอง ลมแรงพุ่งเข้ามาจนตะเกียงดับวูบ ห้องทั้งห้องจมลงในความมืดสนิท ในความมืดที่ไร้แสง เสียงฝีเท้าของมันกลับชัดเจนขึ้น ค่อยๆ เดินอ้อมมาด้านซ้ายของผม ผมกลั้นหายใจ แต่รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบของมัน อยู่ห่างจากแก้มผมเพียงคืบเดียว กลิ่นเหมือนดินชื้นและไม้เก่าเน่า ปะปนกับกลิ่นควันไฟอ่อนๆ กระแทกเข้ามาจนลืมหายใจไปชั่วขณะ เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู เป็นเสียงแหบต่ำ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่มีจังหวะที่เหมือนทำนองของอะไรบางอย่าง ช้า หนัก และบิดเบี้ยวจนรู้สึกแสบรอบขมับ ผมกัดฟัน ยกมือปัดอย่างสุดแรง เหมือนปัดอากาศว่างเปล่า แต่เสียงของมันขยับอย่างรวดเร็ว ไปอยู่ด้านหลังผมอีกครั้ง พื้นไม้เริ่มสั่นแรงขึ้น เหมือนบางอย่างจำนวนมากกำลังเคลื่อนที่จากชั้นบน ฝีเท้าเหล่านั้นเร่งฝีเท้าพร้อมกัน ส่งเสียงดังรัวจนผนังบ้านสั่นสะท้าน ผมรู้ว่าไม่อาจยืนอยู่ตรงนี้ได้อีก จึงวิ่งพุ่งไปในความมืด ปล่อยให้สัญชาตญาณนำทางเท่านั้น มือปัดไปโดนโต๊ะไม้ ทำให้ของบนโต๊ะตกลงพื้นเสียงดัง ในจังหวะเดียวกับที่เสียงฝีเท้าเบื้องบนพุ่งลงบันไดอย่างไม่หยุด ลมหายใจไล่หลังเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที เหมือนหลายร่างกำลังตามผมมา เสียดสีกับผนัง ส่งเสียงครืดคราดเหมือนเล็บกรีดไม้ ผมวิ่งไปจนถึงห้องเก็บของด้านหลัง ความมืดข้างหน้าเจือด้วยแสงสลัวที่ลอดผ่านหน้าต่างเล็กๆ พอให้ผมเห็นเส้นทางที่จางราง ผมจับลูกบิดหน้าต่าง หมุนอย่างแรง แต่ที่ล็อกขึ้นสนิมจนแทบไม่ขยับ เสียงพวกมันดังเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าที่ลากไปบนพื้น เสียงหายใจหนัก เสียงกระซิบประหลาดที่เหมือนหลอกหลอนในหัวผม ผมดึงหน้าต่างอีกครั้ง แรงสุดท้ายทั้งหมดถูกทุ่มลงที่มือทั้งสองข้าง และในจังหวะนั้นเอง บางอย่างด้านหลังแตะไหล่ของผม หนัก เย็น และแข็งเหมือนกระดูก ผมตัวแข็งเทื่อ ไม่กล้าหันกลับไป ลอมาหายใจของมันอยู่ข้างหลัง ชิดจนรู้สึกได้ถึงผิวเย็นแข็งที่แตะต้นคอ เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม ชัดจนเหมือนอยู่ในกะโหลกศีรษะของผมเอง และทันทีที่ผมคิดจะหันกลับไปมอง เงาร่างจำนวนมาก เริ่มก้าวเข้ามาในห้องทีละก้าว ปิดเส้นทางทุกด้าน เหลือเพียงหน้าต่างเดียวที่ยังไม่เปิดออก เงาร่างเหล่านั้นขยับเข้ามาใกล้ ช้า พร้อมกัน เหมือนกำลังกั้นลมหายใจของบ้านทั้งหลัง ผมประคองสติ ฝืนดึงหน้าต่างขึ้นอีกครั้ง รู้สึกถึงเสียงเหล็กเก่าเสียดสีจนดังลั่น เงาร่างที่แตะไหล่ของผมเริ่มออกแรงกด หนักขึ้นทีละน้อย จนกระดูกไหล่เหมือนกำลังจะหัก ผมรวบรวมแรงทั้งหมด ผลักหน้าต่างออกด้วยมือทั้งสองข้าง บานหน้าต่างกระแทกเปิด อากาศเย็นจากด้านนอกทะลักเข้ามา พัดเอากลิ่นชื้นเก่าในบ้านให้จางลงเล็กน้อย แสงจันทร์จากภายนอกสาดเข้ามาในห้อง ทำให้เงาร่างที่รายล้อมผมหยุดนิ่ง เหมือนแสงนั้นทำให้พวกมันอึดอัด หรือเจ็บปวด เงาร่างที่อยู่ด้านหลังผมหดแขนกลับช้าๆ ดวงตาที่เหมือนถ่านไฟของมันสว่างขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ราวกับรู้สึกถึงบางอย่างที่มันไม่อาจก้าวผ่าน ผมไม่รอให้มันปรับตัว รีบปีนออกทางหน้าต่าง ร่างกระแทกกับพื้นดินด้านนอกอย่างแรง แต่หัวใจยังเต้นอยู่ ยังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสรอด ผมลุกขึ้นทันที วิ่งออกจากลานบ้าน ผ่านต้นไม้สูงที่ล้อมรอบบ้านไม้หลังนั้น ปล่อยให้เสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบอยู่ข้างหลัง เมื่อผมหันกลับไป บ้านไม้เงียบงันทั้งหลัง มืดสนิท ไม่มีเงาร่างใดตามออกมา หน้าต่างที่ผมเพิ่งหนีออกมา ปิดลงเองอย่างเงียบงัน เหมือนไม่มีอะไรมาก่อน ผมยืนนิ่ง หอบหายใจ ปล่อยให้ความเงียบคืนสู่ป่าโดยรอบ ดวงจันทร์ลอยเด่นท่ามกลางเมฆ ส่องแสงลงบนบ้านไม้ที่ตอนนี้ดูราวกับเพียงซากเรือนเก่า สงบ ไร้สิ่งมีชีวิต ไร้ร่องรอยความสยองที่ผมพบเจอ ผมถอยหลังอย่างช้าๆ รู้ว่าควรออกห่างจากที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด แต่ก็ยังอดมองกลับไปไม่ได้ ลมพัดผ่าน พาเสียงแผ่วเบาออกมาจากช่องฝาบ้าน เสียงที่เหมือนคำกระซิบสุดท้ายของมัน จางลง หายไป และถูกกลืนโดยความมืดของคืน ผมเดินต่อไป ปล่อยให้บ้านไม้หลังนั้นอยู่ตามลำพัง ท่ามกลางความเงียบ เหมือนที่มันเป็นมาเสมอ และผมรู้เพียงอย่างเดียว ว่าผมจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีกเลย